สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนเมษายนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการเปิดดวงก่อนนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดอย่างละ 3 ชิ้น ชิ้นแรกได้ 70 ชิ้นที่ 2 ได้ 19 ชิ้นที่ 3 ได้ 68 ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือน เมษายนอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามารุมเร้าคุณอยู่บ้าง เพียงแต่ว่าปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณเอาอยู่ คุณรับมือได้อยู่ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่บางทีคุณอาจจะพึ่งพาใครไม่ได้ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาใคร เพราะคุณสามารถที่จะแก้ไขของคุณเองได้ โดยเฉพาะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากเด็กลูกหลานบริวารต่างๆของคุณนะคะ อาจจะมาข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรืออาจที่จะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกี่ยวกับเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ แต่คุณสามารถสะสางและแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเอง มันจึงเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับคุณมากมาย เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยก็ต้องระมัดระวังของการที่เรียกว่าอย่างหงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์มากจนเกินไป อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะ ในช่วงของเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ เพียงแต่ว่าการเริ่มต้นทำใหม่ๆมันอาจจะเจอกับปัญหาบ้างแต่คุณสามารถคลี่คลายได้และทำได้ประสบความสำเร็จ สามารถทำให้มีลาภผลรายได้เกิดขึ้นมาได้ด้วย เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี้ย โครงการใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่คุณจะทำเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนเกิดขึ้น มันจึงทำให้การเงินสะดุดติดขัดไปบ้าง แต่ก็ คุณเอาอยู่ คุณแก้ไขได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์ของการลงทุน ใครที่มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีลูกหลานที่กำลังจะต้อง มีค่าใช้จ่าย คุณอาจจะต้องมีตรงนี้เกิดขึ้น แต่ว่าเรียกว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณสามารถเอาอยู่ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้คุณโอ๊ยย่ำแย่ ไม่ถึงขั้นนั้น การที่เสียเงินไปแล้วมันอาจที่ต้องบอกก่อนนะ เรื่องราวดีๆในที่นี้เขาบอกว่าเหมือนเรามีเคราะห์นะคะ ต้องบอกว่าเหมือนชาวราศีพฤษภมีเคราะห์ แล้วเงินรับเคราะห์แทน ด้วยดวงคุณแข็ง มันจึงทำให้คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอย สิ้นเปลืองหมดไป แล้วทำให้ชีวิตคุณพอมันมีเรื่องเสียเงินออกไปปุ๊บเนี่ย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะ แล้วมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ งั้นเรามาดูไพ่Key of Love นะคะ จะบอกอะไรกับ ชาวราศีพฤษภบ้าง ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกได้ เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เขาบอกว่าอย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ทำอะไรอย่าใจเร็วด่วนได้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ไม่งั้นเราจะเสียการได้นะคะ หรือเราอาจจะเสียเปรียบคนรอบๆตัวคุณได้ ไพ่จึงขึ้นมาเตือน ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวดีๆก็จริง แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืม หรือว่ามีคนมาขอหยิบขอยืมเรา ไม่ว่าจะเป็นการที่ช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้งบางทีอาจจะไม่ใช่ลูกใช่หลานของเรา อาจจะเป็นเพื่อนฝูงเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา การช่วยเหลือหรือ ลูกน้องบริวารมาขอความช่วยเหลือ ก็ต้องดูตามความเหมาะสมนะคะ ต้องดูตามความเหมาะสม ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ คำว่าขอโทษโปรดคืนดีในที่นี้หมายถึงการที่เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงของการที่ บางสิ่งบางอย่างที่เราทำนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราทำแล้วเรารู้สึกผิด หรือเรารู้สึกไม่ดี เราขอโทษบ้างก็ไม่เสียหาย มันจะทำให้มันเป็นเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นมาได้ หรือบางครั้งบางที คนอื่นอาจจะผิดต่อเรา แล้วเขามาขอโทษ เมื่อเขาสำนึกผิด แล้วเขามาขอโทษเรา เราต้องรู้จักการให้อภัย การให้อภัยในที่นี้ คนเราอ่ะมันเหมือนแก้วร้าว บางอย่างเราต้องเก็บในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ดีเอาไว้ในใจ แล้วเราก็ให้อภัยเข้าไป แต่เราต้องระมัดระวังในสิ่งที่อย่าให้มันเกิดขึ้นมาอีก เพราะว่าเราให้อภัยแล้ว ก็ต้องระวังด้วยว่าเหมือนเราก็กำลังเล่นอยู่กับไฟเหมือนกัน ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นแก้วร้าวเกิดขึ้น มันย่อมที่จะต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณรู้จักระมัดระวังตัวคุณไม่ให้เรื่องราวเหล่านั้นเกิดซ้ำขึ้นมา เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจึงต้องระวังอย่าให้เรื่องราวเกิดซ้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินใดๆก็ตามต้องระวังให้รอบคอบด้วยไพ่ใบต่อมาชีวิตของคุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะดังนั้นน่ะ ทำงานอาชีพอิสระทำอะไรที่มันเป็นอาชีพอิสระไม่ไปขึ้นตรงกับองค์กรใดๆจะประสบความสำเร็จจะดีมากกว่านะคะกับการที่ไปขึ้นตรงกับองค์กรใดๆมันอาจจะมีการยื้อแย่งแข่งขันกันมีการใส่ร้ายป้ายสีกันมีการชิงดีชิงเด่นกันมันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ไม่สบายใจ บางครั้งบางทีเราอาจจะใจร้อนวู่วามพูดจาแรงรุนแรงเกินไปโดยไม่รู้ตัวได้ดังนั้นถ้าเราทำอาชีพอิสระทำอะไรที่มันเป็นอิสระหรือ ทำอะไรที่ไม่ไปขึ้นตรงกับองค์กรใดๆนะคะถ้าเรามีโอกาสถ้าเรามีช่องทางถ้าคุณทำได้คุณจะได้รับความสุขมากกว่าในที่นี้เรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่เรียกว่าเราอย่าไปขึ้นตรงกับองค์กรใดมากเกินไปเราอย่าไปง้องอนอะไรมากจนเกินไปบางครั้งบางทีมันกลายเป็นว่าไปด้อยค่าของตัวเราเองนะคะกับอีกทีหนึ่งคือชีวิตคนเราเนี่ยบางครั้งบางทีเขาก็ต้องการอิสระ การเป็นอิสระอย่าไปควบคุมอย่าไปบังคับ ใครมากเกินไปนะคะถ้าเราไปควบคุมหรือเราไปบังคับใครมากเกินไปมันจะทำให้พอเวลาที่เมื่อไหร่ที่เขาหลุดออกจากเราได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่หวนกลับมาหาเราอีกเลยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเดินสายกลางมีทั้งผ่อนหนักผ่อนเบามันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จและมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่คุณตึงเกินไปก็ไม่มีใครชอบเมื่อไหร่ที่คุณหย่อนยานเกินไปคนก็จะขึ้นหัวปีนหัวเราซะเปล่าๆดังนั้นทำอะไรก็ตามเดินสายกลางไว้เป็นดีที่สุดนะคะไพ่ใบต่อมาสำหรับนี้เป็นสำหรับไพ่ยิปซีแล้วนะคะไพ่ใบต่อมาบอกว่า5ถ้วย5ถ้วยเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามชาวราศีพฤษภ คุณนะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะกับการทำงานกับสิ่งที่คุณทำนะคุณประสบความสำเร็จไม่ใช่คุณไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณเป็นคนตั้งเป้าค่อนข้างสูงพอคุณตั้งเป้าสูงมากเกินไปคุณจะรู้สึกท้อแท้ถึงความไม่สำเร็จจริงๆแล้วถ้าเหลียวมองคุณจะรู้สึกว่า คุณน่ะสำเร็จคุณน่ะดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยต้องทำใจใครที่ดวงไม่ได้ดีพุ่งปี๊ดป๊าดเนี่ยต้องยอมรับกับสภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในเมืองไทยคือแผ่นดินไหวและแผ่นดินไหวมันไม่ใช่แค่ประเทศเรามันประเทศเพื่อนบ้านอีกเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันพังเสียหายของเราถึงจะไม่รุนแรงเหมือนประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็มันมีการที่เรียกว่าสะเทือนอยู่เหมือนกันอย่างเช่นโครงการใหญ่ๆโครงการตึกสูงๆที่เขาทำคอนโด อ่ะ พูดถึงใจเขาใจเรา เมื่อมันมีรอยร้าวรอยแตกรอยแยกเกิดขึ้นน่ะ เสาเสามันมีปูนหลุดเกิดขึ้นน่ะ ถึงแม้จะบอกว่าอุ๊ยคานแข็งแรง แค่ฉาบแค่ทำอะไร แล้วมันก็จะเข้าอยู่อาศัยได้ตามปกติถามจริงกล้าอยู่จริงป่ะ มันก็ไม่กล้าอยู่ บางคนเนี่ยโครงการอาจจะเพิ่งเริ่ม ยังแค่มีคนจองเนี่ยคนถอนหมดเลยนะยอมเสียเงินจองนะ นี่แหละมันคือปัญหาที่ภาวะเศรษฐกิจในระยะยาวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปตั้งเป้าสูง คุณจะมองเห็นว่าสิ่งที่คุณสำเร็จมันมีนะคะ มันมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมา เพียงแต่ต้องยอมรับกับสภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นได้ คุณต้องไม่ใจร้อนนะคะ คุณต้องไม่ใจร้อน ทำอะไรอย่าเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะเกินไป ในที่นี้เขาบอกเรื่องราวดีๆของผู้ที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย คือเรื่องความรักนะ เป็นช่วงมีเสน่ห์ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ ใครที่โสดก็จะมีรักเข้ามา ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ระวังความมีเสน่ห์ของตัวคุณเองหน่อย ทีนี้คนโสดต้องบอกว่าสเปคค่อนข้างสูง พอสเปคค่อนข้างสูงเนี่ย เดี๋ยวไอ้ที่ได้ก็ไม่ดี ไอ้ที่ดีมันก็จะไม่ได้นะ อย่าใจร้อน อย่าตัดสินอะไรวู่วาม สเปคสูงเกินไปบางครั้งบางทีเราก็อาจจะพลาดคนดีๆไป ในที่นี้เขาบอกว่าความรักนะรักเก่าจะ return กลับมา เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีพอ แล้วเราอะรู้สึกว่า เอ้ย พอเวลาที่เราโกรธกับเขาเลิกลากับเขาไป นึกถึงความดีต่างๆแล้ว เรารู้สึกเสียดาย คืนดีกันไป แต่ถ้าเลิกลากันไปแล้วมานึกถึงความดีแล้ว ความดีกับ สิ่งที่ไม่ดีที่เขามีกับเราเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีมันมีเยอะกว่า คุณตัดทิ้งไปเลย อย่าไปเล่นกับไฟ อย่าไปให้โอกาสอีกครั้ง คนเราอะ ถ้าเกิดว่า มันถึงที่สุดของการที่ต้องเลิกกันแล้วเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราก็ทนแล้วไง ถ้าเราทนแล้วอย่าไปทนต่อ มองหาโอกาสดีๆ เพราะในชีวิตคุณจะมีโอกาสดีๆ จะมีรักใหม่ดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเจอคนที่เด็กกว่านะ อายุน้อยกว่า จะเป็นคนที่เขาเข้ามาแล้วไม่มาควบคุมอะไรเรา ไม่มาใจร้อน ไม่มาทำให้เราอึดอัด จะคบกันรักกันแบบเป็นแบบมีอิสรภาพนะคะ คือต่างคนต่างใช้ความคิด ใช้ความเป็นอิสระของตัวเองได้ แต่ มีความมั่นคงต่อกันนะคะ สิ่งที่สำคัญ ระวังรักเก่าที่กลับมา ถ้าเกิดคุณโอเคแล้วคุณให้อภัย นั่นหมายถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะ ต้องระวังตรงนี้นะคะ ถึงแม้อันนี้จะเป็นเรื่องราวดีๆ แต่ค่อนข้างที่จะเตือนชาวราศีพฤษภ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายก็ยังบอกถึงความมีเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภอยู่ เขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเองถ้ามามองถึงเรื่องงานการงานก็ดีนะ มีความโดดเด่นนะ มีภาวะของความเป็นผู้นำ ใครที่ทำงานเนี่ยรออีกสักนิดนึงคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจังหวะที่ดีแล้วนะคะ กำลังต้องรอจังหวะอีกสักนิดนึง ในตอนนี้ มันยังมาไม่ถึง แต่น่าจะอีกสักประมาณไตรมาสต่อไปนะคะ ไตรมาสที่2 ไตรมาสแรกอาจจะยังไม่ได้ อาจจะเป็นไตรมาสที่2 หรือไตรมาสที่2นี้ยังไม่ทันก็จะเป็นไตรมาสที่3นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับ ชาวราศีพฤษภเรื่องราวดีๆของคุณอ่ะอาจจะเป็นเรื่องงานที่มีโอกาสที่จะแต่ต้องรอสักนิดจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง งานยากงานลำบากที่คุณต้องได้รับมอบหมายคุณสามารถทำได้ ความรักก็ดีนะคะ ความรักก็ดี แต่เรื่องการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวดีๆ แต่ก็ต้องบอกให้รู้ว่าเรื่องการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จะดีเรื่องการงาน จะดีเรื่องความรักนะคะ ความรักก็ต้องระวังอีกเช่นกัน ถึงแม้จะดีก็จริง แต่ก็ต้องดูว่า คนที่เข้ามามีทั้งคนที่รักเราจริง มีทั้งคนที่มาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณ ระวังรักเก่าที่กลับมาจะมาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณ ก็คือ มองเห็นว่าคุณมีเงิน สามารถที่จะมาปอกลอกได้ ระวังตรงนี้ อย่าเล่นกับไฟ คำว่าอย่าเล่นกับไฟคือเขาเป็นรักเก่า แล้วเราคิดว่าเราไม่เอาเขาแล้วล่ะ ยังไงเราก็ไม่เอาแน่นอน แต่ทำทีไปพูดไปคุยไปเล่นไปหยอกล้อด้วย คุณจะไปตกหลุมพรางเขา แล้วมันก็จะกลายเป็น อย่างเดิมกลับมา ส่วนสำหรับความรักดีๆที่จะมีเข้ามา คุณก็อย่าสเปคสูงมากจนเกินไป จนทำให้คุณปิดโอกาสที่จะคนดีๆที่จะเข้ามา ข้อ อะไรคะ มีไม่ครบตามที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ คุณจะไม่เอา มันบางทีคนดีเนี่ย บางอย่างเขาก็ไม่ได้เกิดมาพ่อแม่เดียวกันกับเรา เขาก็ไม่รู้ขนาดลูกพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน ยังนิสัยไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นลองคบลองพูดลองคุย อะไรที่ปรับเปลี่ยนอะไรที่แก้ไขได้ ลองปรับเปลี่ยนลองแก้ไขซึ่งกันและกันนะ ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คนเดียวนะ มันจะเกิดความอึดอัด ต้องให้ความเป็นอิสรภาพกับเขาบ้าง แล้วมันถึงจะเป็นเรื่องราวดีๆ ในเรื่องความรัก ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพมาดามมองว่ายังแข็งแรงดี แต่คนที่อายุ 50 อัพไปแล้วเนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน ระวังเกี่ยวกับเรื่องไขมันสักนิดนึง แต่ใครที่เจ็บป่วยอยู่ในช่วงของ เดือนเมษายนนี้ จัดว่า ไม่มีปัญหาสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องความรัก และเรื่องสุขภาพ แต่เรื่องโชคลาภยังไม่มีนะคะ สำหรับ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ จบคำพยากรณ์ กับเรื่องราวดีๆของชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนโดมิโน ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล หรือแม้กระทั่งศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ไพ่ญี่ปุ่นที่มีหนึ่งเดียวในโลก หรือใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูกันได้ สอบถามค่าเรียนกันได้สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ